5 ประโยคพูดอีกทีได้หรือเปล่า ประโยคเหล่านี้ใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและในการสอบ IELTS Speaking นะคะ 1. Can you say that again? 2. Can you repeat that again? 3. Can you say it one more time, please? 4. Sorry, I didn't quite catch that. Can you repeat it again? และ 5. I'm not sure I heard it correctly. Did you just say? และนี่ก็เป็นเพียง trick เล็ก ๆ จาก KruJeab ยังมีอีกหลายเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ และ KruJeab รวมอยู่ในคอร์สนี้ค่ะ คอร์สติว IELTS 4 Skill ของ KruJeab Interhub ติวเจาะลึกเทคนิคการทำข้อสอบทุก part โดยเฉพาะ part Speaking ที่ออกแบบการสอนมาเพื่อให้ทุกคนพูดเพื่ออัพคะแนน ช่วยแชร์เทคนิคการฝึกพูดให้คล่อง พร้อมคำศัพท์และ grammar เอาตัวรอด และ trick ลับเสริมความมั่นใจเวลาไปสอบ สนใจคอร์สทักแชทเลยค่ะ จะติวสอบ IELTS ให้พร้อมต้องมาติวกับ KruJeab เท่านั้น
Open Durian. Yay!